สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ ไป ชม พระผงขุนแผนนะรุ่นนี้พระผงขุนแผนรุ่นนี้น่าสนใจยังไงนะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะ เพราะว่าผมดูทรงละ รุ่นนี้น่าจะแรงมากๆในอนาคตนะ เพราะว่ามีผงพรายกุมารนะฮะพรายแม่ส้ม ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่ข้างในด้วยนะครับ รุ่นนี้ เป็นหลวงพ่อพัดปลุกเสกมวลสารผงพรายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่โอ้โห แค่พูดชื่อนี้มาเรื่องผงพรายต้องยกให้เลยนะ วันนี้เราจะมาในชื่อรุ่นนี่เลยฮะ ขุนแผนผงพรายนะฮะ ขุนแผนผงพรายกุมารดีกว่านะวงเล็บว่าพายแม่ส้มนะหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะรุ่นนี้พายแม่ส้มพายแม่ส้ม วันนี้มีครบทุกรายการนะมีครบทุกรายการให้ เอฟ ซี ได้ดูเลย ตั้งแต่รายการที่หนึ่งนะนำเลิกนะรายการที่หนึ่งนำเลิกนี่นี่กล่องนำเลิกนะรายการที่สองนะรายการที่สองนี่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 รายการที่สองนะ องค์ครูนะองค์ครูรายการที่สองเป็นองค์ครูนะเดี๋ยวแกะให้ชมด้วยนะ รายการที่สามนะรายการที่สามเป็นชุดกรรมการนี่คือชุดกรรมการนะชุดกรรมการ รายการที่สี่รายการลุ้นเนื้อนะรายการที่สี่รายการลุ้นเนื้อนี่ฮะ ที่สุดแน่นอน วันนี้ได้เห็นกันทุกรายการเราจะเริ่มนะมาแจ้งพี่ๆกันก่อนนะว่า มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างอ่าเราเริ่มตั้งแต่รายการที่สี่รายการลุ้นเนื้อนะฮะ กล่องจะเป็นสีเขียวนะเขียวอ่อนนะเขียวอ่อนแบบนี้ สกรีนด้วยสีทองนะแล้วก็มีข้อความว่า พระขุนแผนนะผงพรายกุมารนะพรายแม่ส้มแล้วก็มีรูปขุนแผนอยู่ตรงกลางนะหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะกล่องเหมือนกับรายการที่สองเลยนะ กล่องเหมือนองค์ครูนะกล่องเหมือนองค์ครูทุกอย่างนะตามนี้เลยนี่ฮะ นี่แต่องค์ครูจะมีอ่าสติกเกอร์ติดคำว่าสองอยู่ตรงนี้นะองค์ครูองค์ครู นี่ จำนวนการจัดสร้างนะฮะจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้อ่า ร้อยเก้าสิบเก้าหลังนะฮะร้อยเก้าสิบเก้าหลังนะ นี่ แล้วก็การันตีในลังนะการันตีในลังเนี่ยตะกรุดทองคำแท้เนี่ยสามองค์ตะกรุดเงินแท้อีกห้าองค์โอ้โหเยอะมากนะฮะเยอะมากๆเลย แล้วก็รายการอื่นนะเดี๋ยวเราจะมาให้ชมกันนะรายการรายการนี้นะ ชุดกรรมการเนี่ยสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะรายการที่สองนะสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ส่วนรายการแรกนะสร้างแค่ หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นโอ้ย สุดยอดนะมาเราจะมา เริ่มต้นกันตั้งแต่รายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อเนี่ยอ่า กล่องเขียวแจ้งไปเรียบร้อยนะแล้วก็ ซีลเป็นซีลใสนะสกรีนคำว่าทีมสิบเอ็ดเสือการันตีโอ้โหทีมนี้สร้างพระหายห่วงนะหายห่วงเรื่องมวลสารต่างๆนี่เพียบนะ มาเราเริ่มต้นกันตั้งแต่รายการแรกนะองค์แรกกันก่อนเลยดีกว่า โอ้โหมาดูกันนะ โอ้โหแน่นบอกได้คำเดียวว่าแน่นมากนี่ฮะมวลสารแน่นจริงๆโอ้โห งดงามที่สุดฮะ นี่คือรายการลุ้นเนื้อโอ้โห ดูองค์จริงๆกันก่อนนะให้เห็นกันชัดๆก่อนเลยนี่ฮะ นี่ เหมือนของหลวงปู่ทิมเลยนะฮะเหมือนพิมพ์หลวงปู่ทิมเลย เนี่ยด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะฮะนี่ ด้านบนมีคำว่าหลวงพ่อพัดปุญญกาโมพร้อมกับ จีวรนะเศษจีวรของหลวงพ่อพัดด้วยด้านล่างนะฮะมีอ่าทองแดงนะแผ่นทองแดงอ่าพร้อมกับ run เลขโค้ด run number โค้ดศาลานะฮะล่างสุดมีคำว่าวัดห้วยด้วนฮะนี่ซ้ายขวาเป็นถุงเงินถุงทอง โอ้โหดูฮะความหนามวลสาร เยอะแยะมากมายนะฮะสวยงามมากๆแล้วก็น่าใช้งานตรงที่ว่าเป็นผง พายอ่าหลวงปู่ทิมนะฮะเป็นผงพายหลวงปู่ทิมด้วยนี่แหละมันเด็ดอยู่ตรงนี้นะฮะมันเด็ดอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาแกะให้ดูอีกรายการหนึ่งโอ้โห องค์นี้โภคทรัพย์มาเต็มฮะโภคทรัพย์มาเต็มองค์นี้ สีฟ้าฮะ โอ้ยดูดิดูดิเพชรนาทังเต็มนะฮะมีแบงค์เสกมีเศษจีวร งดงามมากๆฮะอุ้ยสีฟ้านี่สวยเลขโค้ดเก้าแปดด้วยนะนี่เลย นี่ฮะ อุ้ยงดงามงดงามมากๆนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะเดี๋ยวแกะมากเดี๋ยวกลัวตะกรุดทองคำออก <laughs> ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ไปลุ้นกันเองดีกว่านะสำหรับ รายการลุ้นเนื้อนะตะกรุดทองคำถึงสามองค์ตะกรุดเงินแท้อีกห้าองค์นะเยอะมากๆนะเยอะมากๆต่อไปเป็นรายการที่สามฮะเราจะไล่ตั้งแต่ล่างขึ้นนะสี่ สาม สอง หนึ่งนะนี่คือรายการที่สามนะรายการที่สามเนี่ยผมมีหลายชุดอยู่นะให้ เอฟ ซี ได้เช่าหาบูชากันนะ สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดมาในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะกำมะหยี่สีน้ำเงินนะ ซีนด้วยใสนะแล้วก็ ทีมสิบเอ็ดเสือการันตีนะแล้วก็มีกล่องนี่นี่นี่มีกล่องกระดาษนะมีกล่องกระดาษ ซ้อนมาอีกชั้นหนึ่งนะอันนี้แกะเรียบร้อยละเดี๋ยวผมขออนุญาตให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันก่อนนะสำหรับรายการนี้กล่องกำมะหยี่สีสีสีน้ำเงินเป็นรายการโอ้โห ฮาร์ด ลายเสือทั้งหมดฮะลายเสือทั้งหมดฮะ โอ้ยนี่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  งดงามมากฮะกล่องจะเขียนว่าขุนแผนผงพรายกุมารนะพรายแม่ส้มหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ชัดเจนเหมือนกับในหน้ากล่องนะ แต่มันเด็ดตรงนี้ฮะเด็ดตรงองค์พระฝังเพชรทุกองค์นะฮะฝังเพชรตรงอกทุกองค์ขออนุญาตฮะเอาองค์แรกออกมาส่องกันก่อน ตะกรุดสามกษัตริย์นะตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยเพชรชัดเจนนะเพชรตรงอกชัดเจนสีดำอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ โอ้โหนี่ฮะ ลายเสือสวยงามมากๆฮะสี่สามสี่เลขหาบเงินหาบทองด้วย โอ้โหแล้วดูตะกรุดดิ สวยงามมากนะรายการนี้คุ้มค่าที่สุดนะคุ้มค่าที่สุด พอเสร็จจากสีดำนะสีดำก็เป็นสีขาว เนี่ยสีขาวอู้เห็นเพชรชัดมากสีขาวนี่เนี่ยเพชรชัดมาก อ่าไม่ไม่รันเลขนะฮะในนะมีโค้ดกกหมายถึงกรรมการนะโค้ดศาลาชัดเจนนะรันเลขรัน number นี่ โอ้โหเสือขาวแล้วก็องค์สุดท้ายเสือเหลืองฮะ องค์สุดท้ายเสือเหลืองเนี่ย ฝังเพชรทุกองค์นะฮะแล้วก็มีตะกรุดสามกษัตริย์ทุกองค์เช่นกันนะอุ้ยนี่ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มค่ามากนะคุ้มค่ามากๆสี่แปดศูนย์เลขโค้ดนะโอ้โหเนี่ยชุดนี้บอกเลยว่าสวยก็สวยคุ้มก็คุ้มมาเอาละฮะจัดไปเรียบร้อยสำหรับชุดกรรมการสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะโอ้โหงดงามสมคำร่ำลือจริงๆต่อไปเป็นรายการที่สองนะรายการที่สองเนี่ยเขาองค์ครูนะองค์ครูเนี่ยจะ ติดสติกเกอร์เลขสองมานะแต่กล่องสีเขียวเหมือนกันนะผมขออนุญาตเอาเป็นองค์ที่ผมแกะไปเรียบร้อยละให้ชมกันก่อนดีกว่านี่นะกล่องสีเขียวเหมือนกันทุกอย่างนะแต่องค์ครูเนี่ย ตะกรุดทองคำนะฮะองค์ครูตะกรุดทองคำนะโอ้โห งดงามมากๆฮะ โอ้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เทคนิคในการทำเขาสวยๆฮะดูนะฮะองค์พระขาวจั๊วเลยฝังพลอยด้วยนะฮะฝังพลอยสีแดงตรงหน้าอกนะฮะแล้วก็ด้านในมีสีขาวด้านนอกมีสีม่วงนะอันนี้ตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกตะกรุดเงินแท้อีกหนึ่งดอกนะตะกรุดสองกษัตริย์นะเงินทองไหลมาเทมาจริงๆนะสำหรับสายนี้สายโภคทรัพย์ด้วยสายอ่า เขาเรียกอ่าโชคลาภบารมีนะมาเต็มมาเต็มนะโอ้โหด้านหลังดูฮะเงินเสกชัดเจนมากพร้อมด้วยแผ่นทองนะฮะพร้อมด้วยแผ่นทอง ตอกสองโค้ดนะฮะศาลานะฮะสองโค้ดศาลารันเลขรันนัมเบอร์สร้างจำนวนห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นโอ้ยอะไรจะสวยเบอร์นี้ฮะ เรื่องแสงไหมไม่นะฮะนี่ แค่ตะกรุดทองคำนี่ก็เท่าไหร่แล้วนะฮะนี่คือรายการองค์ครูนะองค์ครูต้องจัดหาสิ่งดีๆเท่านั้นให้กับองค์ครูนะ นี่ ต่อไปรายการสุดท้ายฮะรายการสุดท้ายนี่จะเป็นอ่า รายการเขาเรียกเรียกรายการนำเลิกดีกว่ารายการนำเลิกนะ เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินฮะมีอยู่องค์เดียวในนี้นะจำนวนการจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้น มาฮะมาฮะโอ้โหงดงามแน่นอนฮะ กล่องกำมะหยี่โอ้โหทองมาละทองมาละ โอ้โหสามสีงดงามมากฮะนี่คือนี่คือโอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้วฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วจะพี่จ๋าดูความสวยงามฮะนี่ องค์เป็นสีน้ำเงินพื้นแดงขอบเหลืองฮะ โอ้โหเทคนิคในการสร้างเขาสุดยอดนะฮะตะกรุดทองคำแท้สามดอกฮะตะกรุดทองคำแท้สามดอกยังไม่พอฮะดูพี่ดูดิ ด้านหลังนะด้านหลังเป็นสีดำทั้งหมดนะด้านหน้าสีเหลืองด้านหลังสีดำ มวลสารนะซ้ายมี อ่าเงินเสกขวามีจีวรตรงกลางมีพลอยเสกแล้วติดเส้นเกษานะฮะหลวงพ่อพัดอยู่ตรงนี้ชัดเจนมากๆฮะ โค้ดนะโค้ดนำเลิกหนึ่งศาลานะแล้วก็รันเลข run number เลขเก้าสองสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะโอ้ องค์นี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วฮะ งดงามเหลือเกินนะอ่ะนี่คือรายการนำเลิกฮะเอาละฮะนี่คือทุกรายการแล้วนะทุกรายการแล้วที่อ่ามาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะได้รับชมกันนะไม่ว่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อรายการชุดกรรมการรายการที่สองนะฮะองค์ครูนะโอ้องค์ครูก็สวยมากๆนะแล้วก็รายการที่หนึ่งนำเลิกนะใครสนใจนะไม่ว่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อหรือ เรามีแบ่งให้นะเรามีแบ่งให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เช่าหาบูชานะหนึ่งมวลสารแน่นแน่นอนนะมวลสารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะผงพลายหลวงปู่ทิมนี่ถือว่าเด็ดที่สุดแล้วนะ สองจำนวนการจัดสร้างน้อยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังน้อยมากนะน้อยมากๆรวมถึงชุดกรรมการแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุด อ่าองค์ครูแค่สองไอ้ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะถือว่าน้อยมากๆนะก็ใครสนใจสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะฮะหรือทาง ไลน์ แล้วก็ด้านใต้คลิปจะมี Line แอดให้กับพี่ๆได้คลิกเข้าไปด้วยนะครับใครสามารถ ติดต่อทาง ไลน์ แอดได้นะผมแนะนำช่องทางนั้นนะเพราะว่าเราจะมี การอัปเดตข้อมูลอยู่ในใน อ่า ไลน์ แอดค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆโทรมาก็ได้นะผมยินดีบริการ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ ท้ายนี้นะก็ขอนิดเดียวนะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะ ข่าวหน้าจะเป็นรายการไหนหลวงพ่ออะไรนะเราจะได้มาดูกันอีกทีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ